สวัสดีค่ะครูตุ่น varanit channel channel นะคะ คลิปนี้ครูตุ่นจะนำสาระดีๆของขึ้นฉ่ายเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขึ้นฉ่ายเป็นผักสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม นิยมนำมาใช้ในการปรุงอาหาร เพื่อช่วยในการดับกลิ่นคาวต่างๆ หรือนำมาใช้เพิ่มความหอมในน้ำซุป สรรพคุณของขึ้นฉ่าย 1. ช่วยทำให้เจริญอาหาร กระตุ้นให้เกิดความอยากอาหาร 2. เป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง ช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด 3. ขึ้นฉ่ายมีโซเดียมอินทรีย์ที่ช่วยในการปรับสมดุลของกรดและด่างในเลือด 4. เป็นผักที่มีสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นตัวช่วยป้องกัน DNA ถูกทำลาย ช่วยลดอาการอักเสบและป้องกันมะเร็งด้วยการไปยับยั้งการกลายพันธุ์และสารก่อมะเร็งในร่างกาย 5. น้ำคั้นจากขึ้นฉ่ายมีสรรพคุณใช้เป็นยากล่อมประสาท ช่วยในการนอนหลับ ทำให้รู้สึกสบายขึ้น 6. ช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งสกัดเป็นยาจากน้ำคั้นของขึ้นฉ่าย 7. ช่วยบำรุงหัวใจและรักษาโรคหัวใจ 8. ช่วยในการทำงานของระบบหมุนเวียนต่างๆของร่างกาย 9. ช่วยลดอาการของโรคหอบหืด 10. ช่วยล้างพิษในร่างกาย ช่วยทำความสะอาดเลือด 11. สามารถช่วยป้องกันโรคซิลิโคซิสหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการสูดฝุ่นที่มีส่วนประกอบของซิลิก้าเข้าไป 12. ช่วยลดความดันโลหิต รักษาโรคความดันโลหิตสูง 13. ช่วยลดปริมาณของคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาล ไตรกลีเซอไรด์และไขมันในเส้นเลือด 14. ใช้เป็นยาดับร้อนในร่างกาย แก้อาการร้อนใน 15. ขึ้นฉ่ายมีสรรพคุณช่วยในการขับเสมหะ 16. ช่วยแก้อาการอาเจียน 17. ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารในร่างกาย ช่วยลดอาการของโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เช่น โรคบิด ท้องร่วง ท้องเสีย ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง กรดเกิน กรดไหลย้อน รวมไปถึงโรคที่เกี่ยวกับลำไส้เป็นต้น 18 ช่วยขับลมในกระเพาะ 19 ช่วยขับปัสสาวะ ปัสสาวะเป็นเลือด รักษานิ่ว ขับปัสสาวะสำหรับผู้ที่เป็นนิ่ว 20 สำหรับสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ผักขึ้นฉ่ายช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ถ้ารับประทานเป็นประจำ 21 ช่วยแก้อาการปวดประจำเดือน ทั้งก่อนและหลัง 22 ช่วยบำรุงตับและไตให้แข็งแรง 23 ช่วยลดอาการบวมน้ำ 24 ช่วยแก้อาการตกเลือด 25 ช่วยรักษาโรคปวดข้อต่างๆ และอาการปวดตามปลายประสาท เช่น โรครูมาติกและโรคเกาต์ 26 ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเรียบบีบตัว แก้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อ 27 ช่วยแก้ลมพิษ ผด ผื่นคันต่างๆ 28 ขึ้นฉ่ายทั้งต้น มีสรรพคุณรักษาฝีฝักบัว 29 สารลูเทโอลินที่พบในขึ้นฉ่ายเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านการอักเสบเรื้อรัง 30 ช่วยในการคุมกำเนิด มีฤทธิ์ในการลดปริมาณการสร้างอสุจิในเพศชาย ช่วยลดอัตราการตั้งครรภ์ได้ ประโยชน์ของขึ้นฉ่าย 1. ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ป้องกันหวัดและชะลอความเสื่อมของร่างกายได้เป็นอย่างดี 2. ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งและเนื้องอก ขึ้นฉ่ายมีสารที่ช่วยยับยั้งหรือชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยต่อต้านมะเร็งได้ และยังมีสารที่ช่วยขับของเสียจากบุหรี่ ในผู้สูบบุหรี่และผู้ที่ได้รับควันบุหรี่อีกด้วย 3. ช่วยบำรุงสมอง ช่วยในเรื่องของความจำ 4. ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน เพราะขึ้นฉ่ายมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส 5. ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ เพราะประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และเบต้าแคโรทีน
อย่าว่าเลย มันบอกว่ามันติด
6. เมล็ดของขึ้นฉ่ายเมื่อนำมาสกัดจะได้สารที่ทำให้
8กับ 9นะมันติด มันว่าอย่างเงี้ย
น้ำมันไม่มีกลิ่นเหม็นหืน
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
7. น้ำมันขึ้นฉ่ายสามารถนำมาใช้ในการแต่งกลิ่นเครื่องสำอาง ยาทาผิว ครีมและสบู่ได้ 8. ใช้รับประทานเป็นผัก ช่วยเพิ่มรสชาติ ดับกลิ่นคาวอาหาร และช่วยเพิ่มความหอมของน้ำซุป 9. นำมาคั้นเป็นน้ำสมุนไพร 10 นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายชนิด ข้อควรระวัง รับประทานขึ้นฉ่ายมากเกินไปในเพศชายอาจทำให้เป็นหมันได้ 2. บางรายอาจเกิดอาการแพ้จากการสัมผัสต้นขึ้นฉ่ายจนถึงขั้นรุนแรงได้ 3. สารสกัดอาจช่วยเปลี่ยนสีผิวเป็นสีน้ำตาลมากขึ้น 4. ในการประกอบอาหารไม่ควรผัดหรือต้มนานเกินไป เพราะความร้อนจะไปทำลายวิตามินและเกลือแร่ที่มีอยู่ให้หมดไป ครูตุ่นไปศึกษามาจากเว็บไซต์ medthai.com นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้า